สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศตอนเช้า มายามอีหลงอีกแล้วมื้อนี้ครับพี่น้องครับ ริมเขื่อน สวยงามมากครับยามมื้อเช้าครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมของสิหว่านแหนำพี่น้องนี่เบิ่ง เอาแหมานำ หว่านแหลองเบิ่งสิถืกบ่ถืก พี่น้องเพิ่นยามด่างใส่ด่าง มื้อนี้สิไปยามอีหลง พุ้นละทีมงานสอนปลาซิวแก้วครับพี่น้อง เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลย สอนปลาซิวแก้วพุ้น โอ้ เห็นแต่หัว ไปลุ้นกันครับพี่น้องครับ กำลังเดินทางออกยามอีหลงครับพี่น้อง ท่ามกลางคลื่น คลื่นแรงครับพี่น้องครับ ฮะ อ้าว
แล้ว
รุ่นกันพี่น้อง ตามพี่หลงอีกแล้ว โอ้น้ำฟังนี่
คือบ่ใส่ถุงมือ มีบ่
อ้าว ข้าว แม่ปลาบูขึ้นตายวะตัว
บ่ตายดอก บ่ตาย เอาบักพร้าวใส่นะ
ปลาบูครับ
บูครับบูบู
หลังแรกแหกมัน
เอ้ย
สูตรใหม่เด้นี่
เดี๋ยวเร็วมันเลี่ยมันไปไกล มัน
ขึ้นขึ้นขึ้น โอ้ แรงครับมื้อนี้คลื่นแรงครับพี่น้อง พี่น้อง
ถ้าทางนี้เราอีใส่หางโอ้ยปวดฉี่แล้วบาดนี้
ฮะ
ปวดท้องปวดท้องบ่แม่นปวดฉี่
ฮะ
ปวดท้อง <laughs> ปานเขาบ่เห็น เราว่าสังเกตง่ายๆคันมีบักหอยเกาะอัน แสดงว่าบ่มีผู้ยกของเรา
ได้มาอยู่ โอ้ขึ้นครับ
อ๋อ
ขึ้นขึ้นพี่น้อง
มือสิบ่นิ่งปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย มันคลื่นแฮง
ปวดโอ้ย ข้าว ทางนี้บ่ถือครับ ตรงนี้โอ้ย รุ่นอีกลูกพี่น้องมีหยังบ่นี่ ท่ามกลางคลื่นคลื่นแรงครับ แรงแรง โอ้ย นี่ไงไหม
เนี่ยยังมีอยู่
อ่ะ เขา ไป ไป
ไปแล้วหลังนี้โอ้ พี่น้องถือกเลยหลังนี้
กดครับ กดปลาบูครับ โอ้ยมาแล้วมาแล้วปลากด กดกับปลาบูคู่หนึ่งเลยหลังนี้ครับพี่น้อง สถานมากเลย มาแล้วมาแล้ว มีอีกบ่มึง ปรากฏอีกบ่นี่ กดอีกบ่
เอามายามคือหลังละห้าละหกแท้
จังหวะ เอ้ยชอบโอ้ ปลาขาวปลาบู ปลาบูครับ เอาปลาบูพี่น้อง กดบ่ทันมา โอ้ เนี่ยเหมือนไม่ถูกว่ะ ลำบากมาก คลื่นแห้ง เอ้ยโช
โอ้กดได้จัก โตบักใหญ่ๆนึงเด้
2 โลคงนี่เนาะ
เออน้อยเอาน้อย3 โลขึ้น ซอยจุ่ม
สั่งดูๆเอา
สั่งดู
มีหยังบ่หลังนี้ครับ อ้าวโอ้ยบบู อีกแล้วหลังนี้ครับ บูมาอีกแล้ว
ตีนเตเลียไว้นำแหน่มันไหลลงแรงโพด
เอาไว้นี่ละ
ซุมนั้นก็เอาไว้เฮ็ดเหยื่อมัน
<coughs> ที่ล่อหมู เอา ขึ้นแห้ง แรงขึ้นแรง
บ่เป็นตาคลื่นจักเม็ดนี่
ฮะ
บัดสิคลื่นก็คลื่นสิลมก็ลมคือเขาว่า ลมแบบบ่มีปี่มีขลุ่ยเลย
มาจัง
บ่เป็นตาลมจักเม็ดเดะมื้อวานนี้ คืนนี้โอ้ย
โอ้ปลาบูอีกแล้วครับพี่น้องครับ ปลาบูปลาบู
เห็นตัวเดียวเราจกเอาโลดนี่เรา
สดสดร้อนร้อน ลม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  ใส่บูหลังต่อไป มีอะไรไหม มีหยังบ่พี่น้อง ชุบโอ้หลังนี้บ่มีหยัง ปลาขาวไว้
ถือ
ไป เอาครับ โอ้ย เดี๋ยวตะกลางว่ะ
ลางเที่ยมันเน่าเลาบ่เอาออกตั่วเลาไว้ให้เฮ็ดเหยื่อปลา ไอ้แทนที่สิฉีกมันไว้จับยัดจับยัดโลดยามนั้น ปลานิลนี่
เอาคือฝนลิ้นเดี๋ยว ฝนมากมากเพราะว่าฝนเฮ้ย ยังไง
มันคลื่น
เฮ้ย
โอ้ยเอาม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 าโอ้ยแบบใดวะ
เอ้ ย มาหนังเนาะเหมือนเขาท่า
โอ้ ปลานิล
พี่น้องครับพี่น้องครับ
เขาหลังเดียวหาตัว
ได้มาตรฐานเลยว่ะ
โอ้คันแบบนี้นี่ อย่างจังเลยเล่นนี่
เออ ตัวบังหันไป แยกงูไปเขา
แยกหมู่
ตัวนี้ใส่เลย
จับเอา อ่านปลาบูดึงออกแน่น
ใส่ละปลาบูไป เออยังจังเลยพี่น้องเอ้ยบัง
เอาอันไม้พายกัวขึ้นไปนำแหน่จั่งค่อยวาง
คือบ่หันบ่ ฝนก็มาแล้วครับ โอ้ย ฝนยังมายาม โอ้
เอ้า
ครับ พี่น้อง นี่อีกแล้ว
ปลานิลสร้างเขาวะ เอ้ย รุ่นย่างแซ่บตัวนี้ อิหยังเล่นนี่ เล่นนี่มันไล่มาหยังบุ
ฝนมาแล้วครับ
โอ้ย ทั้งฝนตก
คลื่นก็แฮง ฝนก็ตก โอ้ย
เอ้ย
พี่น้องไป โอ้ ครับ บัดอีกแล้ว
อ๋อ โอ้ คันไปยามมื้ออื่นนี่ มีโอกาสเน่าเด้เฮ้ย ฮะ มีโอกาสเน่า คันยามมื้ออื่นมีโอกาสสิเน่า ฮะ บ่แน่เด้ กล้องคอหักคอเอียงไปเบิดแล้ว เราคือเว้าแต่อัน
ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ยามอีหลง มื้อนี้ก็หมานๆ ครับพี่น้องครับ ปลานิลปลาบู่ครับ แบตสิหมดก็เลยจบคลิปให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนพี่น้อง นี่ครับ ได้กุ้งใหญ่ตัวหนึ่งครับ ได้กิน ได้กินมื้อนี้ครับ พอได้กินอยู่พี่น้อง ครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้สอนทองน้อยลือชา พาหาพากินนำครับพี่น้องครับ บัดนี้เข้าฝั่งแล้วครับผม ปวด สตาร์ทเครื่องเลย ได้กิน ได้กินอยู่ครับ มื้อนี้ครับ หมานอยู่ ยามอีหลงมื้อนี้ครับ แบตสิหมดก็เลยเอาส่ำนี้ก่อนพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสอนทองน้อยในเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อน ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับ ออกเรือมา มาตั้ง 6 โมงเช้าครับ คลื่นแฮงมื้อนี้ แต่ตอนนี้เริ่มสงบแน่แล้วครับ เข้าฝั่งครับผม ครับ บ้านโนนสวรรค์ โนนสวรรค์เก่าคา เป็นถิ่นที่มาของหินโบราณ น้ำใสสวยงดงาม เป็นตำนานบ้านเก่ากลางน้ำ สอนทองน้อยแต่งเองครับพี่น้องครับ เพลงนี้ครับ บรรยากาศครับพี่น้อง